เราเป็น Gen Z แล้วเรากล้าลอง เรากล้าทำ เรากล้าเสี่ยง Move fast break things แล้วก็ลงมือทำ เจอปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันคือเสน่ห์ของการทำสตาร์ทอัพครับ
เอส เอ็ม อี กับ Startup นี่มันก็ difference กันเนาะ แล้วเราเอาความเป็น Gen Z กับการทำธุรกิจ Entrepreneur เนี่ยมาผสมกันได้ยังไงอะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้มันสำเร็จได้จริง หรือว่าสามารถสร้าง ecosystem ที่เราต้องการได้จริง มันจะเป็นอะไรที่โตไปได้ไกลมากครับ
Baised App คืออะไรอะคะเอิร์ธ
เรามี หมื่น user ในเวลาแค่ เจ็ด วัน ภายในเวลา สอง เดือน pitch มาทั้งหมดเกือบ สี่สิบ แบรนด์แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จที่ซื้อแค่ ห้าสิบ บาท หรือจะเป็นใบเสร็จที่ทานข้าวมื้อละ สามหมื่น ก็จะได้รับ ยี่สิบห้า point เท่ากัน point ก็สามารถนำไปแลกของรางวัลภายในแอปเราได้ หลักๆจะเป็นตัว gift card คูปองส่วนลดจากแพลตฟอร์มชั้นนำทั่วประเทศ ผมมั่นใจว่าตัว core value ของเราและไอเดียของเราดีพอที่จะสามารถทำให้แบรนด์ใหญ่ชั้นนำทั่วประเทศไทยเข้ามาจอยเราได้ครับ
เอิร์ธมองว่าอะไรคือบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตเอิร์ธ
คิดว่าตัวเองมีไอเดียที่ดีแล้ว อย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปเสียเวลายึดติดกับไอเดียที่มันไม่ work แล้วก็หาอย่างอื่นทำ